สวัสดีทุกคนนะครับ และนี่คือเกม Grim Soul Survival นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปที่คาราวานพ่อค้ากันนะ หลังจากที่เราออกมาจากพิธีกรรมแท่นบูชานะครับ จะเป็นยังไงไม่รู้เหมือนกันนะ อุ้ย เฮ้ย นี่มันเกวียน แต่ว่าทำไมมีเกล็ดเลือดขึ้นด้วยวะ มีประตู หลังประตูมีตัวอะไรสักตัวนึงครับ พี่ชาย ของข้าบาดเจ็บอยู่ข้างในเหรอ ข้าต้องไปหาเขาให้เร็วที่สุด มีสัตว์ประหลาดมากมายอยู่บนถนนเส้นนี้ เปิดประตูเมื่อเจ้าพร้อมแล้ว มีสองทางเลือกครับ คือหนึ่ง เราจะปล่อยเขาหรือเราจะช่วยเขานะ แต่ด้วยความที่เป็นผมอะนะ ผมต้อง อ่ะ เผือกเรื่องนี้หน่อย เฮ้ย ไหนๆเรามาแล้วไง เราก็ต้องลองหน่อยครับว่าข้างในมันมีอะไรนะ ไหวหรือเปล่าวะ กลัวจะแบบเจอซอมบี้โหดๆไง ข้างหลังตัวอะไรทำไมมันวิ่งเร็วจังฮะ อ่ะลองดูครับ อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เหมือนซอมบี้มันจะมา มันจะมาโจมตีม้าครับ ว่าต้องสาบ อ๋อ ไอคนนี้ก็มาช่วยนะ คือเราต้องคุ้มครองเกวียนให้ไปถึงจุดที่เขาบอกใช่ไหม แล้วอาวุธก็คือเตรียมมาไม่เยอะด้วยนะ ไม่คิดว่าจะต้องเจอเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ไง เร็วๆมาช่วยเราก่อน เดี๋ยวโอเคนะ เขาก็เขาก็ยังช่วยเรานะครับ เดี๋ยวคัมภีร์ค่อยเปิดได้ไหม เราต้อง จัดการในพวกนี้ที่ขวางทาง นะ และเดินช้ามากเลย เหมือนจะเป็นอีเวนท์ที่ค่อนข้างใหญ่อีเวนต์หนึ่งนะเนี่ย ผู้ต้องสาปครับ เฮ้ย เดี๋ยว อื้อหือ เห็นไหม มันมาตีครับ ต้องระวังม้าตายแล้วก็ระวังของพังด้วยนะ เนี่ย เราต้องมีอาวุธที่มันดีกว่านี้ครับ โอ้ แล้วเราไม่ได้พร้อม มันไม่คิดว่ามันจะมีอีเวนต์แบบนี้ไง กดใช้ไปก่อนแล้วกัน แต่ถ้าสมมติเราจะออกจากเกมทำไง <laughs> เราปัดหน้าจอทิ้งเหมือนเกมลาเต้ได้ไหมเนี่ย ไม่น่ามายุ่งกับเขาเลยนี่ไง เขาบอกว่าเรื่องของเราก็ เรื่องของเขาก็ปล่อยเขาไปนะ ไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลยเนี่ย แต่เราต้องมารับชะตากรรมแบบนี้มัน มันใช่ไหม มันไม่ใช่นะ แต่เดินช้ามากอะ แต่อย่างว่าแหละมันเดินเร็วไม่ได้ไง เพราะว่าข้างหน้าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับ แล้วไหน หยุดทำไมอะ นี่มันคือการพุ่งโจม โอ้โห มาเยอะเกินอะ ถึงแม้ว่าคนนั้นเขาจะเอา อุ๊ย อาวุธ คบเพลิงพังแล้ว ดูดิเลือดมาลดเยอะมากอะผมว่าอีเวนต์นี้ไม่น่าไหว แล้วไฟหมดแล้วอะทำไงอะ เราต้องคราฟของให้เขาเหรอหรือยังไง ไม่พูดอะไรด้วยนั่นน่ะ ยังไงต่อจะเดินไปหรือจะหยุด ถ้ามืดๆแบบนี้เราอาจจะเป็นเป้าโจมตีของไอ้พวกนั้นได้นะ ต้องจัดการก่อนมั้ง มันน่าจะบังคับให้เราจัดการก่อนครับ คุยแต่ของได้เยอะเหมือนกันนะ เอ้าเดี๋ยว เสื้อผ้าไปไหนหมด เหลือกางเกงตัวเดียว แล้วไงต่อให้เราไปไหนอะ ไอ้คนนี้ก็ไม่บอกเราด้วยนะ ยังไงอะ คนขี้เรื้อนติด <laughs> ทำอะไรติดต้นไม้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย เกวียนเคลื่อนที่แล้วครับ แสดงว่ามันต้องให้เราจัดการไอ้ซอมบี้รอบๆข้างให้หมดอะนะ แล้วไปแบบมืดๆอะซอมบี้มันก็มาดิ ผมว่ามันต้องมีอาวุธที่แรงกว่านี้ครับหมายถึงผมอะนะ ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจเลยแล้วมาเจออีเวนต์แบบนี้บอกเลยว่า กลับบ้าน ในสภาพปกติก็ <laughs> ก็เกินไปแล้วนะ สงสัยจะได้วาร์ปกลับบ้านก่อนเฮ้ยอื้อหือกี่ตัวเนี่ย ถ้ามันมาเป็นกลุ่มแบบนี้แล้วมันจะรอดได้ยังไงวะ ใช่ไหม มันต้องมีอาวุธดีๆอ่ะ เอ้า ไอคนนั้นไปไหนแล้ววะ โอ๊ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโดนโจมตีพลังเอ็มอาวุธก็ไม่มีครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะม้าตายแล้วเหรอ เอ้า เขาไปไงอ่ะ เราเสียทุกอย่างไปหมดแล้ว พี่ชายอะไรวะน่ะอ่านไม่ทัน เอ้าเดี๋ยวอุตส่าห์มาช่วย ไอเวน อุตส่าห์มาช่วย โดนฆ่าซะงั้นน่ะ